ก็มันไม่กล้าพูดไปพูดคำว่ารัก ก็ได้แต่แต่งออก
อืม เป็นไรหรือเปล่าคุณ วันนี้ดูน่าเครียดๆนะ
อืม เขาซื้อมาให้
คุณเพลง ฮะ คุณซื้อให้เขาเหรอ
คุณจะได้ทิ้งไอ้เครื่องเฮงซวยนั่นสักที
แต่เครื่องนี้มันแพงมากเลยนะคุณ ไม่เห็นต้องลงทุนซื้อให้เขาขนาดนี้เลย
ก็เขาซื้อเพื่อความสบายใจอะ คุณจะได้ไม่ขาดการติดต่อไปเหมือนครั้งก่อนอีก
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้สบายมาก แต่คุณต้องเอาไว้คุยกับเขาแค่คนเดียวนะ ห้ามคุยกับคนอื่น
ตลกเหรอคุณ ชีวิตเขาไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวซะหน่อย เขาต้องทำงานนะ แล้วไปคุยกับเอกมาเป็นไงบ้างเหรอ เอกให้เขาเริ่มงานได้เมื่อไหร่อะ
พรุ่งนี้อะ
เป็นอะไรวัน คุณยังรู้สึกไม่โอเคใช่ไหม ที่เขาต้องไปทำงานกับเอกอะ
อืม ก็นิดนึงแหละ
แล้วเขาต้องทำยังไงอะคุณถึงจะโอเค
ไม่รู้ดิ คุณจะได้ทิ้งไอ้เครื่องเฮงซวยนั่นสักที จะได้ไม่ขาดการติดต่อไปเหมือนครั้งก่อนอีก
สวัสดีคุณหมอวัน นี่เป็นข้อความแรกที่ส่งจากโทรศัพท์เครื่องนี้ เจ้าของเครื่องเขาฝากมาบอกว่า เขาไม่รู้จะง้อยังไง คุณถึงจะโอเคขึ้น พอดีเขาเป็นคนง้อไม่เก่ง เขาเลยอยากบอกกับคุณแค่สั้นๆว่า เขารักคุณ
คำว่ารักอะ เขาไม่บอกกันผ่านข้อความหรอกนะ เขาต้องบอกกันตอนหน้า ถึงจะรู้ว่ารักกันจริงหรือเปล่า
เขารักคุณ
นอนไม่หลับหรอกคุณเพลง อย่ามาเอาโมแกล้งหลับตอนเด็กๆมาใช้นะ เขาไม่ได้โง่ โอ๊ย คุณแรง
เพลง อืม เราเตรียมมาให้
อะไรอะ
เพลงจะได้เอาใส่ขึ้นโชว์ไง เราว่ามันเหมาะกับเพลง มากกว่าชุดที่เพลงใส่มาอีกนะ
ไม่เอาอะ มันมากไปอะ
ไม่เป็นไร เราว่าเพลงจะได้ประโยชน์จากมันนะ
งั้น นายหักไปกับค่าจ้างเราก็ได้ เราไม่ชอบรับของใครฟรีๆอะ
แต่เพลงก็อยู่คอนโดวันแบบฟรีๆไม่ใช่หรอ คือเราหมายถึง เรากับวัน ก็เหมือนคนคนเดียวกันอะ เพลงไม่ต้องเกรงใจหรอก เราได้ยินจากวันว่าเพลงเก่งอะ แต่ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ สุดยอดเลย
ขอบคุณมากเลยนะ เรารู้สึกเหมือน ได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งเลยอะ
วัน
วัน วัน ใจเย็นวัน
เธอไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับคุณเพลงนะ
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ เราแค่แสดงความยินดีกับเพลง
แสดงความยินดีเหรอ จำเป็นต้องถูกเนื้อต้องตัวขนาดนี้ปะ เข้าใจนะว่าอยากจะ please แขก แต่คุณเพลงเป็นคนที่มีเกียรติ ไม่ใช่ผู้หญิงที่เธอเคยหิ้วมานอนด้วย
แรงไปนะวัน
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ให้มันมีขอบเขตหน่อย กลับ
เพลงจะไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ยังอยู่ในเวลางาน เพลงต้องทำงานต่อให้จบ
กลัวเสียผลประโยชน์เหรอ ค่าชดเชยถ้ายังไม่พอก็เรียกมาอีกก็ได้นะ เดี๋ยวเราโอนให้
เพราะว่าคุณทำเกินไปนะวัน
นี่เราจะมีปัญหากันเพราะคนอื่นใช่ปะ
เปล่า แต่เขากำลังดึงสติคุณอยู่นะ เขาอยากให้คุณใช้เหตุผล ไม่ใช่อาจใช้แต่อารมณ์แบบนั้นน่ะ
ก็เขาไม่ชอบอ่ะ เขาไม่ชอบให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัวคุณ
วัน นั่นมันงานเขานะ
ก็เขาห่วง
นี่คุณห่วงเขาหรือคุณห่วงเอกกันแน่เนี่ย
คุณจะบ้าเหรอ เขาจะห่วงเอกทำไม
งานมันก็มีวิธีการแสดงออกอื่นที่ดีกว่านี้ตั้งเยอะแยะ
เช่น
ไม่ไปหาเขาที่โรงแรมนั้นอีกไหมล่ะ
โคตรไม่ได้
เดี๋ยววัน เขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงแล้วอะ แต่เขาไม่อยากให้คุณทำแบบนั้นอีกนะ เขาไม่อยากให้ใครมองคุณไม่ดีอะ
เขาว่าไม่ใช่หรอก คุณสงสารเอกมากกว่า
ก็ใช่ เขาสงสารเอก แต่เอกอะ ก็ไม่สำคัญเท่าคุณหรอก จะไปไหน
เขาจะไปอาบน้ำ
งั้น เขาขออาบด้วยได้ไหม วัน
ก็คุณช้า
ไม่ทันใจ
เขาขอโทษนะ ที่ทำให้คุณตกงานนะ
ใครบอกเขาเขาตกงาน เมื่อกี้เอกเพิ่งเมสเซจมาบอกเขาว่า ให้เขากลับไปทำ
แต่เขาไม่อยากให้คุณทำงานที่นั่นน่ะ คุณหางานใหม่ได้ไหม เดี๋ยวเขาช่วยหา
ไม่อะ คุณคิดว่าสมัยนี้มันหางานง่ายนะบอก เขาเคยผ่านการหางานด้วยตัวเองมาก่อน เขารู้ว่ามันยากขนาดไหน คุณนะเรียนจบมาแล้วก็ได้เป็นหมอเลย คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก
ก็ได้ เขาให้คุณทำงานที่นั่นก็ได้ แต่คุณต้องวางตัวให้ดี อย่าให้ใครมาเข้าถึงคุณง่ายๆแบบนั้นอีก
อืม แต่ วัน เขาว่า คุณอย่าใจร้ายกับเอกนักเลย อย่างน้อยคุณสองคนก็เคยคบกันนะ แล้วเอกก็รักคุณมากด้วย นี่ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นน่ะ เจอคุณทำแบบนั้นใส่อ่ะ คงไม่มีทางปล่อยคุณไว้แน่ๆอะ
มานี่เลย วัน หยุดพูดเรื่องคนอื่นได้แล้ว ที่เขาให้คุณมาอยู่ด้วยอ่ะ เขาอยากให้เราสองคนใช้เวลาด้วยกัน ช่วยสนใจแต่เรื่องของเราได้ไหม
โอเค ต่อไปนี้เขาจะไม่พูดเรื่องคนอื่นแล้ว
นานแล้วนะคุณแม่
ทำไมอะวัน วันพอได้แล้ว
เราคิดถึงคุณนะ
วันไม่ วัน วัน วัน
ทำไมอ่ะ เขารู้นะว่าคุณชอบ
รู้ได้ไง
ก็บางอย่างในร่างกายคุณแบบ
อะไรอะ
ก็นี่ไง คุณขนลุกอะ แต่ว่ามันเปียกน้ำมันก็เลยเห็นไม่ชัด
มืออะไรของคุณอะ เขาขึ้นแล้วนะ ถ้าคุณยังไม่หยุดอ่ะ เขาจะหมดความอดทนแล้วนะ
แต่ทำไม คุณจะทำอะไรเหรอ?